สวัสดียามแลงครับผม วันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่สะพาน ขัวข้ามน้ำฝางนะครับ ขัวข้ามน้ำฝางบ้าน สันทรายคลองน้อยนะครับ นี่ฮะบ้านต้นหนุนจะไป สันทรายคลองน้อยนะครับวันนี้ ก็ปาทุกคนมาดูสถานการณ์น้ำฝาง นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำฝางก็ หนักอยู่ครับผมหนักอยู่ ยังบ่ลดเตื้อนะครับ ก็ พี่น้องตังเจียงไฮ้เนาะตังอำเภอแม่อายนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศปริมาณน้ำฝางช่วงแรงวันนี้ครับ น้ำยังบ่ลดเตื้อนะครับ ยังเพิ่มปริมาณอย่างต่อเนื่องเนาะ นะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่กำลังติดตามรับชม ไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียง ชัดเจนบ่ชัดเจนจะได้ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ วันนี้ ตอนแรกนะครับก็มาอัปเดต น้ำฝางให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ น้ำเป็นสีขุ่นแบบเป็นสีกาแฟเลยนะครับ ทุกคนดูครับ มันมีที่ท่าว่าจะลดนะครับ เพราะว่า ฝนก็ยังตกอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวผมปามาจุดนี้นะครับ ถ้าเตียวมาจุดนี้นะครับ ก็จะเอ่อล้นมายังตลิ่งแล้วก็ ไปท่วมตรง ฝั่งทางบ้านต้นหนุนนี่นะครับนี่ครับ ที่ท่วมแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับใครเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เป็นน้ำที่น้ำฝางล้นมานะครับ แล้วก็ น่าจะบ่แน่ใจว่าเป็นน้ำมาหรือน้ำใจที่มัน มาหนุนนะครับ ดูครับ น้ำไหลแห้งไหลเชี่ยวขนาด ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งบ้านต้นหนุนนะครับ อยู่บ้านต้นหนุน อยู่ขวาบ้านต้นหนุนจะไปยังบ้านสันทรายคลองน้อยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ถ้าเฮาตรงไปนี่จะไปตังแม่อาย ไปตังสันต้นมือ ไปบ้านหลวงนะครับ บ้านสันทรายคองน้อย ดูครับคุณผู้ชม น้ำเยอะ น้ำนักขนาดเลย เสียงชัดเจนดี ขอบคุณครับ นี่ฮะ น้ำฝางก็จะลงไปไหลรวมกับน้ำกกนะครับ ก็ส่งกำลังใจหื้อตังปี้น้องจาวเจียงฮายนะครับ ปี้น้องจังหวัดน่านตวยนะครับ แล้วก็จังหวัดแพร่ หลายๆ จังหวัดตี้ประสบนะครับ อุทกภัยนะครับผม มันเป๋นภัยธรรมชาติเนาะ ใผก็บ่อยากหื้อมันเกิดนะครับ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกจังหวัดนะครับ ตี้ได้รับผลกระทบนะครับผม ภาพตี้ทุกคนหันอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ เป๋นภาพบรรยากาศมวลน้ำฝางนะครับ ตี้ก่ำลังจะไหลไปสู่แม่น้ำกก ลงแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป๋นขัวเชื่อมต่อระหว่างสองหมู่บ้าน ระหว่างบ้านต้นหนุนกับบ้านริมฝางนะครับ บ้านริมน้ำฝาง บ้านสันทรายคลองน้อย ตรงนี้จะเป๋นสถานีวัดระดับน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระดับน้ำกั๋นนะครับ ว่าตอนนี้ระดับน้ำเต้าใดแล้ว จุดนี้นะครับก็เป๋นจุด ผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน จากตี้ผมมาอัปเดตตะวาวันซืนเนาะ น้ำก็ยังคงที่นะ ยังเต้าเดิมอยู่นะครับ ยังเต้าเดิมอยู่ แต่ว่าบ่ลดนะครับ ยังบ่ลด แต่ว่ายังเท่าเดิมนะครับ นะครับ สัญญาณภาพ สัญญาณเสียงชัดเจนก็คอมเมนต์บอกตวยนะครับ ก็จะได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับผม ถ้าสัญญาณมันบ่ดีก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ แต่ถ้ามันดีก็จะพัฒนาหื้อมันดีไปเรื่อยๆ นะครับ ภาพตี้ทุกคนหันอยู่ ณ ตอนนี้เป๋นมวลน้ำฝางนะครับ ตี้ก่ำลังไหลขึ้นเหนือไป ไหลรวมกับน้ำกกตี้ต้าตอน อำเภอแม่อายนะครับ เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดตอนเย็นวันนี้เวลา 18:02 น.ครับวันที่ 24 สิงหาคม 2567 ครับผม ผ่านช่องทางการไลฟ์สด เพจที่นี่อำเภอฝางนะครับ ฝ่ายเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันตัวนะครับ ปีนี้บ้านเฮาก็ถือว่าน้ำท่วมบ่มีนะครับ มีก็มีส่วนน้อยนะครับแต่บ่นักเพราะว่าทางกรมชลประทานเนาะเพิ่นก็ได้มาขุดลอกคลอง บางพื้นที่ก็จะเป็นหน่วยงานอบต.นะครับเพิ่นก็ขุดลอกคลองให้ น้ำมัน ไหลสะดวกนะครับไหลสะดวก ทำให้ คลอง สามารถ รองรับน้ำได้เยอะแล้วก็ น้ำมันไหลไปโวยนะครับทำให้บ่มีน้ำเอ่อล้นนะครับ แต่ก็มีบางพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ต่ำที่ ทำให้น้ำล้นตลิ่งนะครับอย่างที่ผม ไปให้ดูตะกี้นะครับ บางจุดมันก็บ่มีสัญญาณนะครับมันจะอัพสัญญาณก็ต้องขออภัยมันเสียงมันก็อาจจะ ขาดขาดหายหายนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ร้านสองตายายนะครับ อยู่ร้านนี้เลยร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานเดี๋ยวเราไปดูตังลุ่มนะครับเพราะว่าน้ำได้เอ่อล้นมาตัง ตลิ่งนะฮะ นี่ครับ ปีนี้น้ำขึ้นมานักก่อครับ ปีนี้น้ำขึ้นมานักก่อ มันนักเต้าปีที่ผ่านมากะ แควนน้อยเนาะ
ไม่แควนน้อยปีนี้
แต่ว่านี่หันขึ้นมานักนะให้ลดหน่อยบ่
ครับ
ไม่ก่อมันลดไม่ก่อ
มันเริ่มมาแล้วนะ
ฮะ
เริ่มมาเห็นละ
เริ่มมาแหมล่ะ มันลดแล้วก็มันมาแหมเนาะ
มันถ้าน้ำตรงบนบ่
อ๋อ
มันลงมา
แม่นๆให้น้ำปลาน้ำอย่างเนาะ
น้ำป่าน้ำ
แต่
ปล่อยเขื่อนพ่องอย่างพ่อง เจ้ามันลงไปพูดแล้วหรอ
อ๋อครับ อันนี้ขึ้นมาแหมเนาะ
ครับขึ้นมาหน่อย
กูปีนี้ท่วมถึงไหนครับ
ปีแล้วนี่เพกอ่ะ
โอ้หมอกเข่าเนี่ยเนาะ
หมอกเข่าเนี่ย
โอ้
ปีแล้วปีที่ผ่านมาปีแล้วนี่มัน6-7เตื้อก็หรอ
6-7เตื้อเนาะ
นี่ก็เตื้อแรก
ปีนี้เตื้อแรกอะครับ
เตื้อแรก
ขนาดฝนตกหนักนะ
เป็นอาทิตย์ปลายแล้วเนี่ยตกอ่ะ
แม่น
วันค่ำวันค่ำ
แควนน้อยเนาะ
คืนกับสุดคืน
อ๋อสุดวันสุดคืนบ่ เนี่ย อันนี้ร้านเปิดตึงวันก็หรือว่าปิดวันติด
เปิดทุกวันครับ
เปิดตึงวันเนาะกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
เปิด8 โมงปิด5 โมง
8 โมงปิด5 โมง
อ่าทุกวัน
อันนี้เปิดห้องว่าบ้านริมฝางเนาะ
อย่าปิด โอ้โหไปไหน
เนาะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยแก้ง่อมแก้เหงาไปนะครับเนาะ
ได้ 9 บาท 10 บาท 20 บาทก็ยังดีอยู่
ครับ
พอน้ำเหรอ
พอน้ำครับ นี่ฮะ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวพ่อไปคิดน้ำ
น้ำไหนครับ
ปั๊มน้ำ
อ๋อ
บ่อบาดาลขึ้น
อ๋อท่วมมาแถวเพชรอ่ะ ท่วมหมดเนาะ แต่ดีท่วมมานักบ่
มันจะเตอร์แรกอยู่หรอก
เตือนแรกอยู่เนาะ
เนี่ยน้ำไหลเข้าเลยเนี่ย
มันไหลมาทางปูนบ่มันต่ำบ่
เข้าละ คนนี้อาจจะสูงเท่าหัวเข่าเนี่ย
คืนนี้กะครับ
ครับผมเนี่ย
คืนนี้คาดว่าจะสูงเท่าหัวเข่า
มันเขาปล่อยน้ำมา
โอ้ ทุกคนครับตะกี้อุ้ยเปิ้นบอกว่านะครับคืนนี้อาจจะสูงเต้าหัวเข่านะเพราะว่าตอนนี้ น้ำฝางกำลังมาครับกำลังลุกตังใต้มานะครับกำลังลุกตังใต้มาเพราะว่าน้ำฝางนี่จะไหลขึ้นเหนือนะครับ มาไหลจากใต้ขึ้นเหนือนะครับน้ำฝาง นี่ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่จุดนี้ครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง เปิด8 โมงถึง5 โมงนะครับ แล้วก็อยู่ตรงสามแยกนี้นะครับสามแยกจะไป บ้านใหม่ของน้อย ไปแม่อายไปสันต้นมือนี่นะครับเนี่ยแยกนี้ ถ้าเราตรงไปนี่ก็จะไปทางบ้านต้นหนุนไปเวียงนะครับไปเวียง ไปโพเวียงฝางนะครับ สัญญาณภาพอาจจะบ่ค่อยดีเท่าใดนะครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเนื่องจากว่าแถวนี้มันค่อนข้างที่จะ อัพสัญญาณนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยดีตัวนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันอัพสัญญาณ คือชมบรรยากาศกันสักน้อยนะครับก่อนที่เราจะยุติการไลฟ์สด ในตอนเย็นนี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่มา รับชมสถานการณ์น้ำฝางบ้านเฮาใน เย็นวันนี้นะครับวันที่24สิงหาคมล่าสุดนะครับ ไลฟ์สดนี้ก็ขอ ยุติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ